ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่คือดวงของคุณค่ะ หลังจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยคุณตั้งจิตอธิษฐานในใจก่อนและเลือกไพ่หนึ่งชุดนะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามชุด ชุดหนึ่งจะมีสามใบนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเลือกเลยจะเลือกชุดไหนนะคะ ชุดหนึ่งชุดสองชุดสามนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดให้เห็นเห็นเลยนะคะไพ่ชุดที่คุณเลือกเนี่ยจะเป็นดวงของคุณนะ แต่ถ้าเป็นพลังงานที่ดีอะรับไว้ ถ้ามันไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไปและทิ้งมันไว้ตรงนี้เดี๋ยวพี่หมอจะเคลียร์ให้เองนะคะค่ะตอนนี้มาดูกันเลยว่าไพ่ชุดหนึ่งชุด ถึงชุดสามเนี่ย จะส่งพลังงานอะไรถึงคุณไพ่ชุดแรกใบแรกอ้าวคุณจะมีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวเรื่องการงานการเงินเงินเด่นมากสำหรับคนที่ได้ไพ่ ชุดที่หนึ่งนะคะใบแรกขึ้นมาแต่นี้มาดูใบที่สองการงานดีหัวหน้างานดีความรักดีนะคะคนได้ไพ่ชุดที่หนึ่งอาจจะได้เงินจากคนรักการงานเนี่ยหัวหน้างานสนับสนุนผลักดันมีงานมียอดอะไรที่คุณดีลงานได้สำเร็จนะคะตำแหน่งมีการเลื่อนขั้นมีเรื่องดีๆเข้ามาที่คุณรอคอยเรื่องงานจะได้รับข่าวดีเรื่องงานนะคะมาดูใบที่สามอ่าไพ่ Four of the Wands นะคะไพ่ใบนี้แปลว่าเออถ้าคุณวางแผนนะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนหรืออะไรแล้วคุณอยากไปเรียนเสริมเรียนอะไรแล้วมันมีการอะไรที่เป็นการแข่งขันนะคุณจะผ่านฉลุยเลยจะได้คำตอบหรือเราบรรจุรออะไรงานอยู่เนี่ยคือได้ไพ่ชุดนี้ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีจะได้รับข่าวดีเรื่องงานนะเรื่องเงินนะหัวหน้างานและความรักก็ดีมากๆนะคะถ้าไพ่ชุดที่หนึ่งใครเลือกนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้เพราะเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ ชุดที่สองกันนะคะไพ่ชุดที่สองก็ไพ่ใบแรกนะคะขึ้น King of the World แปลว่าไพ่ใบนี้คุณจะแก้ไขปัญหาอะไรหรือพยายามฝ่าฟันเกี่ยวเรื่องปัญหาอะไรเนี่ยคุณจะผ่านมันได้และผ่านได้ดีเลยทีเดียวนะคะจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณนะคะแล้วก็นี่ไพ่ความสำเร็จอีกแล้วรอคอยเรื่องงานเรื่องอะไรใหม่ๆคุณจะได้รับข่าวดีเข้ามาเรื่องงานเรื่องอะไรที่คุณคาดหวังหรือคุณรอคอยอ่ะคุณจะได้รับข่าวดีนะคะแก้ไขปัญหาผ่านเลยนะคะไพ่ใบที่สามชาร์ลอตแปลว่ามันอาจจะมีการโยกย้ายหน่อยนะไพ่ใบนี้เปลี่ยนตำแหน่งงานหรืออะไรบางอย่างแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็แล้วกันนะไพ่ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะทุกคนถ้าใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้ก็แล้วกันนะคะก็ขอให้โชคดีค่ะตอนนี้มาดูเลยไพ่ใบถัดไปคือไพ่ชุดที่สามนะคะไพ่ชุดที่สามขึ้นไพ่ Strength ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยโดนกดดันมาดูกันกดดันเรื่องอะไรกดดันเกี่ยวเรื่องงานหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานไพ่ชุดนี้เหนื่อยเพื่อนร่วมงานงานเยอะนะคะ เอ่อมีเกณฑ์ย้ายงานเปลี่ยนงานด้วยไพ่ชุดสามเพราะว่าอึดอัดใจกับเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานหรือโดนกดดันอาจจะอยากเปลี่ยนงานหรือย้ายงานเลยทีเดียวนะไพ่ใบนี้มีการเปลี่ยนแปลงย้ายงานถ้าอยากย้ายงานถือว่าดีการย้ายงานเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็แล้วกันนะคะค่ะ โอเคสำหรับไพ่ชุดสามก็จบไปนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้และชอบพี่หมอน้ำหวานนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้เลยนะคะและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ